เปิดมรดก เบนซ์เรซซิ่ง เรียกได้ว่าถ้าหากย้อนกลับไปจากกรณีที่นายอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช หรือว่าเบนซ์เรซซิ่ง ซึ่งเป็นอดีตสามีของคุณแพทณปภาตันตระกูล ที่เขานั้นได้เคยถูกศาลตัดสินในฐานร่วมกันฟอกเงิน โดนลงโทษรวมจำคุก สามสิบหก ปี แปด เดือน ซึ่งคุณแพทได้เคยออกมาเปิดใจเอาไว้ว่า ความจริงแล้วเบนซ์เนี่ยเตรียมใจในระดับหนึ่งแล้ว หากจะติด แปด ปีตามที่ศาลบอกเนี่ยก็ยอมติดเลย โดยไม่ต้องประกันตัว แต่คำพลิกไปค่อนข้างเยอะ กลายเป็น สามสิบหก ปี แปด เดือน โดยเบนซ์และแพทเนี่ยรวมถึงครอบครัวของเบนซ์เนี่ยก็ไม่ได้เตรียมใจเอาไว้เลย แต่ทางด้านของเบนซ์ได้บอกตอนนั้นเลยว่าไม่ต้องไปประกันตัวเขาแล้ว แต่ทางด้านครอบครัวของเบนซ์เนี่ยก็คืออยากจะให้ต่อสู้กับศาลอีกรอบนึง ส่วนเรื่องลูกชายอย่างน้องเรซซิ่ง คุณแพทยอมรับว่ากังวลมาก แล้วก็ยังทำใจไม่ได้ว่าจะบอกลูกชายยังไงในตอนนั้นนะ แล้วมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน ก็คงต้องหาวันที่ปรึกษาเบนซ์อีกที ว่าเขาอยากจะให้ลูกรับรู้ในแบบไหน แล้วก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่า หรือนี่คือสาเหตุที่เบนซ์ไม่ยอมเป็นครอบครัวกับแพท โดยความคิดเห็นนี้ได้บอกว่า คิดว่านี่คงเป็นสาเหตุหนึ่งที่เบนซ์ไม่ยอมเป็นครอบครัวกับแพท คงอยากจะให้แพทนั้นมีสิ่งดีๆ มีคนดูแล เหมือนรู้ตัวเองว่ายังไม่สิ้นสุด อีกอย่างเบนซ์เนี่ยก็ยังไม่มีใคร แถมไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับแพท แล้วก็ไม่เคยลบด้วย เขาก็คงจะเก็บไว้พอสมควร สงสารเขานะ คงทำใจในชีวิตมาพอสมควรเลย เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ถ้าเป็นอย่างที่คนคอมเมนต์ดังกล่าวนั้นจริงๆ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า เป็นเหตุผลที่ทำเอาน้ำตาซึมเลยก็ว่าได้ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายเลยจริงๆ